เปิ้นยกมาตำยามเมื่อแดดฮ้อน
โยงมาติ๊กติ๊ก
มีตึงถ้วยตึงจานแกงฮอนฮอนเอามาสู่กัน ขอบคุณแม่ครัวคนงามน้ำใจเปิ้นงามเหมือนหน้าจริงจัง นากะเจ้าแม่หน่วยขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยทุกท่าน
สุขภาพแข็งแรงอย่าได้เจ็บได้ไข้เนอะ
ขอบคุณน้ำใจเปิ้นมีกลุ่มสตรีแม่บ้านแดดฮ้อนเปิ้นก็ตึงบอกกันเตียวข้ามกองเอาขัวมาเสิ
เนี่ยช่วยงานเจ้าพ่อครู
ร์ฟ แถม ของกินดีดีของกินลำลำเอาน้ำมาตำเอาเข้ามาเจ
โดยป่าละมีพระครูเหมือนข้ากับสู่ก็ยังได้มาช่วยกัน
แม่นละเจ้า
ลูกแม่บัวลูกพ่อปันนะตอนนั้นอายุได้13 ปี
เจ้า
มีความตั้งใจ ให้เป็นตนดีองค์ดี หนอแม่ในใครไปอยู่ตั้งในเลยบอกพ่อกับแม่ พ่อเหยแม่เหยจิตใจข้านี้เผื่อเพ
เจ้า
ขออนุญาตพ่อแม่
โอ้
อยู่ในวัดอยู่ในวาใดก่อ ตั้งในข้านี้หูซึกเลื่อมใส ในน้ำธรรมเหียก่อน
มาขอไม่บัวป้อปานเพราะว่าลูกหันสิ่งดีเลิศล้ำ
เอา ลูกนี่ใครไปเฮียนอยู่ตั้งในวัดในวาเนอะป่อเนอะ
ศีลธรรมนั้นว่าคนจึง ลูกใครเข้าไปเหมือนกัน เดินตามหอยพุทธะไปเรียนธรรมะศึกษาพระธรรม นาเจ้าแม่นำจะขอน้อมนำละเอาพระธรรมเป็นเด
โอ้ยตำส้มมาใหม่ๆอีแม่เอาถาดมาโปกเขาครับเนอะ
ป้อปานก็ตึงแม่บัวบัดได้คุณมัวปะปฏิเสธพระธรรมอันนี้เป็นเดชเป็นฤทธิ์ส่งอยู่ฮือลูก แต่ จะได้มีสติจะได้มีปัญญาจะได้มีวิชาก้าวหน้าไปต่อ
อายุ13 ปีเลิกหามยามดีจะขอบวชตอนนั้น
โอ้13พอดีนะไอ้นะ
พศ2499มาตอนนั้นอายุ13 ปีขอลาพ่อขอลาแม่
เจ้า
ด้วยคุณงามความดี ขอสร้างป่าละมีไว้ในวัดในวาได้ก่อ
ขออนุญาตบอกกับแม่เนาะ
แม่บัวตึงบอกว่าไอ้หยาเหลียวไปพอแล้วก็ตั้งอีป้อ
เจ้า
เฮานี่มีเจ้ามีนอ ก็ตึงบ่คัดใจสักยัง อันใดก่อนว่าลูกฮักสูสมัครใจ พ่อกับแม่บอกว่าอย่างสักยัง
ลูกเต้าจะอยู่ไปไหนก็สมัครใจโอเคเรียบร้อ
เอาจะเอาลูกว่าง
ย
ลูกห่มไปตรงนี้กระตึงบอกว่า
ปัญญาลูกเป่งลูกปอยบ่ฮือด้อยตั้งการศึกษา ก่อนอยู่ไปนอกนั้นเล่ากลัวลูกกลัวเต้าแล้วบ่มีวิชา นากะเจ้าแม่นาเพราะว่าเงินตาแม่บันักนอ
สมัยนั้นมันเขียมเนี่ย2499ในสมัยนั้นนี่มันหายาก
2499นั่นแก พ่อแม่ก็เป็นไม้กับทอตกลงตึงแม่ตึงพ่อ ลูกเต้าก็จะเข้าไปบ
สมัยนั้นทองบาทละ400
แหม อายุเอาย่าง13ลูกเต้าละจะเข้าไปบ
ตกลงโป่งใจจะเป็นตนไปในบรรพชาตอนนั้น
ได้เป็นสามเณรน้อย
ก็คือปิ่นพระน้อยแหมครั้ง ตอนนั้นละไปอยู่บักไก่ เปิ้นอยู่ว่าอยู่วัดได้ปฏิบัติเป็นตนเจ้าไปไหน หนอ แม่นี้ผ่านมา7 ปีจะอุปสมบท
อยู่เป็นสามเณร7 ปี
เป็นพระน้อยเมื่ออายุ
เจ้า
13เฮียนหูปฏิบัติจนครบ บาดเดียวมันถึงกำหนดจะอุปสมบทก็เป็นตุไม่
เจ้า
ถึงนี้อายุครบ21 ปี จะได้อุปสมบท
21 ปีจะอุปสมบทจะได้พากดจดกันเอาไว้
อีแม่เฝ้าไอ้หยัง
เป็นหลักฐานเอาไว้เนื้อ ยิ่งใจก็จะได้หูกัน จะได้โอปะสมบูรณ์หากดรายชื่อรายนาม นากะเจ้าแม่เน็ตอายุ21ห้องว่าเป็กแม่นก่อ
ปี 2508 เฮาสองคนยังมาเกิดเด้อท่านจะเป็นตุ๊กอะ
2508ไหมแขวดตึงแม่ตึงป้อ ตึงบ่ฮือได้เสียยี่เฮอไปเป็กที่วัดน้ำแพร่
เอา
นอน อำเภอเป้ากับบกวงบ่อไก่ เปิ้นว่าตำบลน้ำแพร่
ตำบลน้ำเพตกอำเภอเป้าจะไปเป็นตุ๊เจ้าตอนนั้น ไม่ใช่น้ำเพหางดงเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ น้ำแพร่เมืองเป้า
ถึงตั้งเลิกตั้งยามป่อปันดีใจแม่บัวดีใจ
เจ้า
บัดเดี๋ยวลูกเฮาเป็นนินมา7-8 ปีนอนไอ เป็นตนมดตนสายกะตึงบ่เศร้าบ่มองบ่คุณ สมปควรแตะลูก มีความตั้งใจจะเป็นตนไปไหน ในที่เปิ้นเป็นวัยรุ่น
เจ้า
แต่ตั้งในเปิ้นบ่มองบ่ควรมีความตั้งใจอย่างยิ่ง อย่างนี้ยามเมื่ออายุครบ21 ปี ก็จะขออุปสมบท
เพราะว่าจิตใจนั้นบริสุทธิ์เอาพระพุทธนั้นมาเป็นเก้า
นี่ล่ะ แน่วแน่มากท่านมีความแน่วแน่มาก
พรหมจรรย์ละของซาตานเจ้าละเป็นตนไปในละตันใดหักษา หักษาตึงกายตึงใจอยู่ไปใน เมินมา นากะเจ้าแม่นุมาน้องโกนคู่ปีใดไอปี
ไปเป็นสาธุเจ้าอยู่น้ำแพร่
เป็นสาธุเจ้าก็ไปเป็กเตกา2508ตึงป้อตึงแม่ ไปกติวัดน้ำแพร่ตำบลน้ำแพร่เมืองเป้าแนมกา
41 ปีแล้วนะ
นอน ตั้นเจ้าก็อยู่ตนไปในได้ของปัวหนึ่งเก่า
39 ปี ตกอยู่ที่เมืองเป้า แม่นก็ฮะ
เจ้า
47 กับ 08 อ่ะ บัดเดียวคนแก่คนเฒ่าน้องก้นคุอะไรหา มาพ่อยังว่ายังวัดวัดเฮายังมาขาดตนเจ้าคู่บัง หนอแม่นนละจะไปนิมนต์ตนทำตนเอ ก จับกับหนองก้นคุต๋อนนั้นบ่มีตุ๊เจ้าเนาะ เฮาจะหาต๋นดีองค์ดี ต๋นตี้ว่าพิเศษ ตี้เป๋นต๋นศีลต๋นเอก จะเอาตี้ไหนต๋นใดมาอยู่ ภายในต๋อนนั้นหนองก้นคุก็หนักอกหนักใจ๋ วัดของเฮาบ่มีเก๊าอาวาส
หนองก้นคุบ่มีต๋นเมตต๋า เพราะว่าลาสิกขาไปแล้ว
เอา เฮาจะไปเอาตี้ไหนตังใดนี่
ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยจิตใจ๋บ่ผ่องแผ้ว ลาไปแล้วก็เป๋นต๋นเมตต๋า บ่าเดี่ยวต้านลาสิกขา แล้วจะเอาละตุ๊เจ้าไหนมา เปิ้นเลยก็มานั่งปรึกษา ตึงผู้นำและตึงปี้น้องทุกท่าน
โอ้ มีตุ๊ใหม่อยู่ปุ้นเนาะ ตังน้ำแพร่เมืองป๊าว ขอนิมนต์ท่านมา
ใค่ได้ต๋นดีองค์ดี เป๋นต๋นกึ๊ดแล้วก็เป๋นต๋น